ใส่สุดไปเลยไหมใช่ครับ
ใส่เลยเกมแรกใส่เลย
เอาเลยเหรอเอาให้สุดเลยนะ
เอาเลย จุดอ่อนสุดๆเลยเกมรับแย่มาก ศักยภาพเราเหนือกว่า ด้วยใจนะตอนนี้สนับสนุนมาโน่ไปแล้ว เราแชมป์แน่นอน
อ่า พอชิงสองนัดพอแข่งนัดชิงสองเกมครับกับอินโดนีเซียเขาเล่นสไตล์ไหนเพราะว่าอินโดกับสิงคโปร์เนี่ยตอน
ครับ
อืม
ที่เขาเจอเนี่ยเขาเล่นดีมาก
ค่ะ
แต่หลายคนก็บอกว่าเล่นดีเพราะว่ามันเป็นสิงคโปร์ไงถ้าเจอไทยอ่ะริมเส้นที่เก่งๆของอินโดจะเล่นออกหรือเปล่า
นี่
ในในมุมมองของพี่ธงคิดว่านัดชิงเราเราต้องเล่นแบบไหนดีเราจะจะรับโต้หรือจะหาประตูแรกให้เจอก่อนหรือจะยังไงดีครับมุมมองของของพี่ธงใ
ครับ
ใส่เลยเกมแรกใส่เลย
ช่ครับ เอาเลยเหรอเอาให้สุดเลยนะ
เอาเลย เกมแรกไม่น่าจะมีใครรับแล้วโต้กันนะทั้งคู่
ครับ
และพี่ก็เชื่อว่าอินโดเนี่ยก็ไม่รับ อินโดเมื่อวานนี้ชินแตยองก็มานั่งดูเราเล่นกับเวียดนาม
เออ
และพี่ก็เชื่อว่าชินแตยองก็คิดเหมือนกับปาร์คฮงซอว่า
ครับ
ถ้าเอ่อถ้ารีบเอาตั้งแต่ต้นเกมวัดไปเลยเนี่ยใส่บุกใส่ก่อนเลยเนี่ยเอ่อถ้าเขาได้ประตูเนี่ยมันจะทำให้เขาเล่นง่าย
อ่า
แต่ถ้าปล่อยให้ยืดเยื้อไปเล่นกับทีมไทยเนี่ย
ครับ
ยืดเยื้อไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะเสร็จไทย และประกอบกับสไตล์ของอินโดนีเซียทุกเกมที่ผ่านมาในทัวร์นาเมนต์นี้
ครับ เออ
ยกเว้นเกมที่เจอกับเวียดนาม
เออ
อินโดบุกเขาตั้งแต่ต้นเกมทุกนัด แล้วก็ไปหมดทีหลังทุกเกม
ใช่ เออใช่
เออ
เป็นแบบนี้ทุกเกม ดังนั้นพี่เชื่อว่าต้นเกมอินโดจะขอลองวัดสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอะถ้าไม่ได้ค่อยว่ากัน
อืม
แต่พี่เชื่อว่าเปิดเปิดด้วยศักยภาพเราเหนือกว่า
ครับ
ดังนั้นถ้าเกมแรกเราขึ้นนำมันแทบจะปิดประตู
อืม
อืม
ถ้าเกมแรกเราพลาดเราก็ยังเชื่อว่าศักยภาพเราจะกลับมาได้ ดังนั้นเอาเลย
ครับ รูปเกมอย่างที่พี่ธงคาดการณ์ไปแล้วว่านัดเอ่อกับอินโดเนี่ยรูปเกมเขาจะมาเปิดแรกจะมาแหย่เราประมาณสิบนาทีแรกแต่คิดว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยด้วยด้วยภาพรวมด้วยความเหนือความมาตรฐานของเราที่สูงกว่าเนี่ยคิดว่ารูปเกมทั้งเกมเนี่ยมันจะออกมาทรงไหนพี่เราบุกเป็นส่วนใหญ่ไหมหรือยังไง
เสร็จเรา รูปเกมทั้งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีความหวือหวาแหละ แต่รูปเกมโดยรวมเสร็จเรา
ครับ
เราจะครอบครองบอลได้เยอะมากมากๆนะ
อืม ครับ
เยอะมากเอออินโดนีเซียมีมีจุดเด่นในเรื่องของการเล่นแดนกลางแล้วก็แดนบน
ครับ
ขณะขณะเล่นเกมรับแดนบนเขาก็ใช้ได้นะเขา pressing ดีแต่เจอเด็กเราอะ
อืม
pressing ไม่อยู่หรอก รวมถึงจุดอ่อนของเขานะ จุดอ่อนสุดๆเลยเกมรับแย่มาก เกมรับแย่มาก
อ่า ก็สิงคโปร์เก้าตัวเจาะได้อ่ะ
ใช่เกมรับแย่แย่มาทุกเกม
<laughs> เออ
มีเกมเดียวที่รับก็คือเจอเวียดนาม เกมรับแย่ไม่น่าจะต้านทานแนวรุกของเราได้
ครับ อืม เกมหน้าแบ็กซ้ายใช้ใครครับไม่มีธีราทรเหลือ
เหลือสุริยา
นฤบดินทร์สุริยาทิตองโด
ใช้สุริยา
ฟิลิปโรเลอร์อาใช้สุริยาคือซ้ายธรรมชาติ
ใช้สุริยา ไม่ต้องคิด
ซ้ายธรรมชาติ
ไม่คิดครับ ไม่คิด ไม่คิดเลยเชื่อศักยภาพน้องมันเพียงพอที่กับการแข่งขันเล่นรายการแบบนี้เชื่อ
เหตุเหตุผลครับพี่ เออ
สรรหา
ฝีมือน้องศักยภาพได้
ค่ะ
เออแล้วมีโอกาสไหมที่มาโน่โพคิงจะใช้คนที่ถนัดขวาอย่างโดหรือโรเลอร์ไปยืนซ้ายเพราะว่าในลีกถ้าเรือโรเลอร์เล่นซ้ายมาแล้ว
อ่า
หรือนัดแรกโดเล่นซ้ายมาแล้ว
เออ
คิดว่ามีโอกาสไหมพี่ธง
ก็อันนี้ไม่ก้าวล่วงนะมันมันเป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะถึงเวลาจริงถ้าถ้าจากการฝึกซ้อมแล้วทั้งโดทั้งฟิลิปโรเลอร์ทำได้ดีกว่าสุริยาอันเนี้ยก็ก็เชื่อก็เชื่อมั่นแล้วก็เข้าใจได้กับมาโน่แต่ถ้าถามถามตัวพี่เนี่ยเกมแรกที่เขาบอกว่าเออเอาคริสตองโดไปเล่นไปเล่น
เออ ครับ เออ ซ้าย
ซ้าย
ด้านซ้ายอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ทำมาแล้วแต่ทำมาแล้วมันก็ไม่ดีไงมันก็ไม่ดีไงอันที่พูดตรงๆว่าด้วยใจด้วยใจนะตอนนี้สนับสนุนมาโน่ไปแล้ว
เออ อ่าถูก ครับ
อ่า
เพราะเขาตัดสินใจอะไรออกมาแล้วมันประสบความสำเร็จ
เออ
ดังนั้นถ้าเขาจะเลือกตัดสินใจเอาใครมาเล่นเนี่ย
เออ
เราก็ต้อง เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขา
ครับ
อืม
อันนี้คือถ้าถ้าเป็นพี่ธงอ่ะใช้สุริยาแต่
อ่ะ
แน่นอน
เป็นมาโน่ใช้ใคร
มาโน่จะใช้ใครก็ก็แล้วแต่เขาแต่ก็ไม่ได้ห้ามก็คือเคารพ
ไม่ห้ามก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อยู่
ห้ามไม่ได้ด้วยเพราะว่าเขาเลือกเอง
ไม่ได้ใครจะมาฟัง
เออ นะฮะเออ
อืม
พี่ต้องบอก
นะครับทีนี้พี่ธงครับอินโดนีเซียถ้าเราต้องระวังครับพี่คิดว่าเราต้องระวัง
ครับ
ตรงไหนหรือว่าแผนการเล่นแบบไหนของเขาเป็นพิเศษในการเจอกันในนัดชิง
ต้องระวังในเรื่องของจังหวะเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนของอินโดเนี่ยน่ากลัวกว่าเวียดนามเปลี่ยนจากรุกเป็นรับโดยเฉพาะแดนกลาง
ครับ เขาเร็วอ่ะเขาเขาเขาเร็วเนาะปีกเขาเร็ว
เอ่ออินโดเป็น เขา transition เขาเร็วมากแล้วก็และการเข้าทำของเขาเนี่ยน้อยจังหวะอินโดเนี่ยใช้ใช้คำว่า
ครับ เออ
combination play ซึ่งมันมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เซนเตอร์เรากลัวจริงๆก็ไม่ว่าจะเป็นอ่าสมมติเป็นเอเลียสดอลเลาะ
ครับ อ่า
หรือมานูเอลทอมเบียไอ้ลูกข้างขาไอ้ลูก
ครับ
cut back ไอ้ลูกไอ้ลูกอ้อมหลังไอ้ลูกที่เล่นแบบลีลากับพื้นเนี่ยอันเนี้ยเรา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  เราอาจจะลำบากหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นกฤษดากาแมนลูกชายผมเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม สุดยอดสุดยอดเออ
นี่ ไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยลูกนะ
ไม่อวย
เออ
ไม่ได้อวยแต่ว่าสบายก็ทัวร์นาเมนต์นี้คือแจ้งเกิดเลยอ่ะกฤษดากาแมนเพราะเล่นดีมาก
อืม
เล่นดีแบบเล่นดีทุกเกมเลย
เออถือได้ว่า
นะ
ครับ
เป็นนักเตะที่แบบทำเซอร์ไพรส์นะ
หมอดูธงชัยสุโกกีเลย
โอ้ใช้หมอดูเลยนะ
สองนัดออกมายังไงบ้างพี่สองนัด
ต่อสองนัดแชมป์อ่ะ
เอานัดแรกสกอร์เท่าไหร่พี่
นัดแรกสามหนึ่ง
<laughs> เฮ้ยโอ้โหขาด ขาดเลย
และ ให้มาจบตรงนั้นเลยไหม
ขาดเลยนัดที่สองแล้วพี่นัดนัดแรกสามหนึ่งนัดสองเล่นสบายๆเท่าไหร่ดีครับ
นัดที่สองน่าจะมาสักสองศูนย์
เฮ้ยสกอร์รวม ห้าหนึ่ง confirm อีกทีครับเราแชมป์ไม่แชมป์ฟันธงเลยพี่
ประมาทไม่ได้
อ่า
อืม
ประมาทไม่ได้อินโดเขามีศักยภาพ ถึงแม้ว่า <coughs> ความ ความเสถียรของเขาจะมีขึ้นมีลงเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ช่วงเจอเรามันจะขึ้นมันจะขึ้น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 แล้วลงบ้างนิดหน่อยหรือเปล่า
ครับ
เราเราประมาทไม่ได้ฮะแต่ว่ามั่นใจว่าได้แชมป์ถ้าไม่ประมาทมีมี
อืม
มีสติในการวางแผนมีสติในการเล่นเนี่ย
ครับ
เราไม่ประมาทอ่ะ พี่ว่าเราไม่พลาด อย่าอย่าลำพองใจว่าว่าจะจะแชมป์แน่นอน
อืม ครับ
นะครับถ้าเรามีสติแล้วก็มีสมาธิพอ control มีสมาธิกับเอ่อแท็กติกกลยุทธ์ที่โค้ชสั่งลงไปกับหน้าที่ตัวเองรับกันได้ว่าไม่พลาดเราแชมป์แน่นอน
อ่า
Zense Football.